<laughs> หลบทางให้ความเลยเอ้า
จ่าตรงเข้าตรงเข้าแล้วจ่าตรงรถแล้วตรงรถแล้วจ่า
จ่าจ่า บี ที อาร์ สองมาตามแนวสะพาน เต็มเลย
บี ที อาร์
ใช่ใช่ใช่สองคันแล้วก็มีเป็นที่วิ่งเข้ามาด้วย จากมุมมาจากออฟเซิร์ฟเลยครับมันข้ามสะพานมา เข้ามาในธงละหนึ่งคันแล้วก็ออกไปฝั่ง มันขับออกไปฝั่งนอร์ทเวสอีกคันหนึ่ง ทีนี้จะโดนอัดไปหนึ่งเมตรแล้ว ตอนนี้มันวนอยู่กับตรงนี้ บี ที อาร์ นะโดนตอนนี้ไฟไหม้แล้วคันหนึ่ง แตกแล้วคันหนึ่ง
ฝั่งฝั่งขวามีประมาณสามคนครับฝั่งขวาเมื่อกี้ครับ
อืมอีกคันนึงอยู่ตรงนี้อ๋ออ๋อรถรถเราไล่ดีกว่า
มีประมาณสามคนนะบนตึกครับผม
เดี๋ยวพวกขออนุญาตหน่อย ได้ไหมได้ไหมขออนุญาตหน่อยได้ไหม
เออเออ ตายมึงตายวะ ที่หายลงรถลงรถลงรถ ตายแบบนี้ โอ้
มันมีคนแถวจ่านะระวัง
อ๋อซ่อมซ่อมซ่อมร้อย
ปลอดปลอดภัยไหมครับปลอดภัยไหมครับปลอดภัยไหม
เรากำลังเข้าไปจะ ประมาณสี่คน
ผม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 อยู่ใกล้ๆครับผมอยู่
ตอนนั้น
โอเคครับ
รอบๆครับ
ผมพยายาม cover ให้จากด้านบนอยู่ อยากลง
โอ้โอ้ โดนโดน
สอสี่รอแป๊บครับรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย รถก็รถ
มาตรงชาลีนะ
ขอบคุณครับ
ขอกระสุนหน่อยครับ โอ้ ตายตาย
สวัสดีครับใครตายเกิดกลางธงหลังเลย ใครที่ตายเกิดกลางธงหลังเลย
มีระเบิดควันไหมครับ โอ้อยู่นี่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 อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ อยู่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้
เกิดเกิดเมนกับผมได้ไหมคุณจี
ได้ครับได้ได้
บนตึกนี่อันตรายเนี่ยบนตึกเนี่ย
ห้าวิครับ
นอกนั้นเกิดกลางธงเลยนะครับ
เนี่ยอยู่ในสมรภูมิรบอยู่เนี่ย โทรมายังย่ำนี่คนเล่นเกมอยู่นี่เออแปลกไอ้คนเนาะ โล เออ เล่น ว่าจังไง ชิบหายแล้ว โอ้เยอะโคตรเยอะโคตรเยอะ บ่ใช่ครับ ผมบ่บ่กินนมครับ ไอ้ ข้างหน้าคนโคตรเยอะนะครับข้างหน้า เยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเอียงวะ เล่นเกมไอ้สงครามโลก ไอ้รัสเซียกับยูเครนรบกัน เมียน
ศัตรูมันดันตรงหลังแล้วจ่า
มันมันมันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ตรงไหน อย่าเด้อมึงเด้ออยู่ตึกตึกเด้อ ยิงมึงถิงเด้อ
ไม่มีเดี๋ยวเออ
อย่าบังอาจ
แล้ว squad เก้าเขาไม่รายงานมาบ้างเหรอ เขาขี่ไปก่อนเราอะ
อย่าบังอาจ
โดนดักเลย
นั่นสิ
ไม่เป็นไรเปิดแฮปกัน
เก้าเขาไปก่อนเราแต่เขาไม่ได้บอกว่า มีคนอยู่
อย่าบังอาจอย่าบังอาจ ขายดีป่ะเนี่ย
แต่แบบว่าแหบอันตรายแล้วอะ เอาเอาโลจิขึ้นไปบนไหม
จัดเสร็จแล้ว
ลองลองถามเขาดูว่าเก้าอะไม่มีที่เกิดแล้ว